ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ที่เขาได้มีการจัดกลุ่มนะคะ ผู้ที่เดินทางเข้ามาไทยอ่ะเนาะว่าแต่ละกลุ่มอะค่ะ ก็จะมีกลุ่มสีเขียว กลุ่มสีฟ้า กลุ่มสีแดงเนาะก็แต่ละกลุ่มก็จะมีเงื่อนไขอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวจะมาลองอธิบายทีละกลุ่มทีละกลุ่มนะคะตารางตรงนี้จาก ในเว็บไซต์สถานทูตไทยประจำกรุงปารีสนะคะค่ะก็มาที่กลุ่มสีเขียวก่อนนะคะ คือเฉพาะรายชื่อประเทศที่ได้รับอนุญาต 46 ประเทศตามที่เขาประกาศออกมานะคะว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำนะเนาะ ก็ แต่เขามีโน้ตตรงนี้เอาไว้นะคะว่าก็คือคนที่จะเดินทางเข้ามาค่ะ ต้องอยู่ในประเทศตาม list 46 ประเทศนะคะ ไม่น้อยกว่า 21 วันนะแต่ตอนแรกที่กระทรวงการต่างประเทศเขาโพสต์รูปนี้มาเนาะมันไม่มีประโยคนี้เนาะคำว่า except those who have just traveled out from Thailand นะคะ แต่พอมาดูในโพสต์ของ สถานทูตไทยประจำกรุงปารีสนะคะ มันมีประโยคนี้ขึ้นมาเนาะในหัวข้างบนนะคะเขามีเขียนว่า revise version นะคะ วันที่ 21 ตุลานะคะ ช่วงเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะคะ แต่มันมี wording ที่ต่างกันตรงนี้เนาะก็คือยกเว้นคนที่เพิ่งเดินทางมาจากประเทศไทยอะค่ะเราอาศัยอยู่ที่ไทยเนาะเราอยากจะบินไปฝรั่งเศสอย่างเงี้ยไปเที่ยวสัก2 สัปดาห์ใช่ไหมก็คือ 14 วัน แล้วเราอยากบินกลับมาที่ไทยก็ได้ก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่จนถึง 21 วัน เพราะว่าเราเดินทางมาจากที่ไทยเหมือนกับว่าเขาอาจจะมองว่าโอเค ประเทศไทยเป็นประเทศที่safe ความเสี่ยงต่ำแล้วเราบินไปประเทศฝรั่งเศส ซึ่งอยู่ใน list ประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำเหมือนกัน เขาก็เลยอนุญาตให้ไม่จำเป็นต้องอยู่ จนถึง 21 วัน เวลาคุณบินกลับมาไทยคุณก็มาเข้าเงื่อนไขตรงนี้ได้อะเนาะถ้าสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวกำลังวางแผนไปเที่ยวหลาย ๆ ประเทศอะเนาะก็ พยายามเที่ยวในกลุ่มประเทศที่ อยู่ใน list รายชื่อ 46 ประเทศมันก็จะดีกว่าเนาะต่อมาเรื่องของการกักตัวนะคะ quarantine เนาะก็คือ no quarantine ก็คือไม่ต้องกักตัวแต่จริง ๆ แล้วเขามีโน้ตไว้ว่า ตรวจ RT-PCR ใช่ไหมตอนที่มาถึงไทยอะค่ะ เราก็ต้องกักตัวอยู่ที่โรงแรมอย่างน้อย1คืน เพื่อรอผลตรวจว่าออกมาเป็นลบคุณถึงจะ ออกไปที่อื่นได้อะเนาะ แต่เขาบอกว่า no quarantine แต่จริงๆ แล้วโอเค มันต้องกักตัวอยู่ที่โรงแรม1คืนนะเนาะก็คืออารมณ์ประมาณว่านอนพักรอผลตรวจอยู่ที่โรงแรมแล้วกันเนาะอะไรเงี้ยเขาเลยไม่นับว่าเป็นการกักตัวมั้งต่อมาเรื่องของวัคซีน ต้องฉีดวัคซีนครบโดสนะคะ ก็คือต้องเป็นวัคซีนตามยี่ห้อที่เขากำหนดนะคะ ก็คือต้องได้รับรองจาก WHO และกระทรวงสาธารณสุขไทยก็ยี่ห้อ ไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเซเนกาใช่ไหมแล้วก็ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วก็ซิโนแวคซิโนฟาร์มสปุตนิกวีซึ่งต้องฉีดครบ 2 โดสนะคะ ตามยี่ห้อที่เขากำหนดนะ ยกเว้นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันที่ฉีดแค่โดสเดียวนะคะ และต้องฉีดวัคซีนโดสสุดท้ายอย่างน้อย 14 วันก่อนการเดินทาง ก็คือพอฉีดโดสสุดท้ายปุ๊บต้องรอไปอีก 14 วันนะคะ คุณถึงจะเดินทางได้เนาะต่อมามาถึงเรื่อง requirement นะเนาะที่ต้องเตรียม ก็คือมีการจองนะคะโรงแรมนะคะAQ หรือชาพัทนะคะ1คืนนะคะ ในนี้โน้ตไว้ว่าให้เป็น payment confirmation นะคะ ยืนยันการชำระเงินนะคะ ถ้าการจองโรงแรมแบบ AQ อะค่ะ มันก็จะมี list รายชื่ออยู่เนาะว่าโรงแรมไหนเป็นโรงแรมกักตัวแบบ AQ นะคะ แล้วก็ หรือจองโรงแรมแบบชาพัทนะคะ ก็คือคุณต้องจองโรงแรมผ่านระบบ ชาบาหรือเว็บไซต์ที่เขากำหนดนะคะ ซึ่งตรงโรงแรมนะมันก็จะมีรายละเอียด ยิบย่อยออกมาอีกว่าถ้าไปทางอะค่ะเครื่อง landing ลงที่ไหนก็คือคุณต้องจองโรงแรมอยู่ในกลุ่มจังหวัดเดียวกันกับที่เครื่องลงนะคะ เช่นเครื่องมาลงที่สุวรรณภูมิใช่ไหมคุณก็ต้องเลือกโรงแรมที่อยู่ในจังหวัดกรุงเทพสมุทรปราการชลบุรีปราจีนนะคะ ถ้าสมมติเครื่องลงที่ภูเก็ตคุณก็ต้องกักตัว โรงแรมที่ภูเก็ตนะคะ ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเราก็ได้มีพูดถึงเงื่อนไขตัวนี้นะคะ ก็สามารถไปเข้าไปชม รายละเอียดกันเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อมาเรื่องประกันเนาะ อันนี้เขาบอกไว้เลยว่า ก็คือสำหรับคนไทยไม่ต้องใช้ประกันนะคะ ก็คือถ้าสำหรับชาวต่างชาติน่ะก็คือต้องใช้ประกันนะคะ ประกันสุขภาพที่คุ้มครองการรักษาเรื่องโควิดนะคะ วงเงินคุ้มครองก็คือ50,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งแต่ก่อนมันจะเป็น 100,000 ตอนนี้เขาลดลงเหลือ 50,000 นะคะ ต่อมา ผลตรวจโควิด test นะคะ ถ้าในกลุ่มสีเขียวค่ะ ก็ต้องมีผลตรวจโควิดแบบ RT-PCR นะคะ แล้วก็ผลตรวจต้องไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางนะคะ แล้วก็ต่อมา เรื่องการตรวจโควิด test ที่ประเทศไทยอะค่ะ ก็คือเวลาคุณเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วเนาะ ซึ่งผู้เดินทางค่ะต้องเป็นคนรับผิดชอบนะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายการตรวจRT-PCR ตรงนี้เนาะ ซึ่งมันจะรวมกับค่าโรงแรมที่เราจองเอาไว้อะเนาะ ลองตรวจ RT-PCR ค่ะ 1 ครั้งเนาะ วันที่เรามาถึงไทยอะค่ะ ต่อมาในกลุ่มสีฟ้านะคะ ก็คือSandbox โปรแกรมเนาะ
แต่ว่าทางเพจศบคค่ะ เขาได้มีremark เอาไว้นะว่าเป็น 17 พื้นที่นำร่องเรื่องท่องเที่ยวนะคะ
ก็คือได้ทุกประเทศอะเนาะไม่จำกัดประเทศนะคะ ส่วน การกักตัวนะคะ ก็คือต้องกักตัวในโรงแรม 7 คืนนะคะ แต่นี่นะคือคุณสามารถ ออกไปเที่ยวนอกโรงแรมได้นะคะ แต่ว่า ต้องอยู่ในจังหวัดนั้นนะ ไม่สามารถออกนอกเขตพื้นที่จังหวัดอื่นได้เนาะ ถ้าสมมติว่าคุณกักตัวที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อะค่ะคุณออกไปเที่ยวข้างนอกได้ แต่ว่าคุณไม่สามารถออกนอกพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตได้ ในช่วงระยะเวลาที่คุณกักตัวอยู่ 7 วันนะคะ แต่ก่อนที่คุณจะออกไปได้วันแรกที่คุณมาถึงที่โรงแรมใช่ไหมคุณก็ต้องตรวจRT-PCR ก่อน แล้วก็รอผลเนาะที่โรงแรม พอผลออกมาเป็นลบปุ๊บ คุณถึงออกไปข้างนอกได้นะคะแล้วต่อมาก็เรื่องของวัคซีนก็จะเหมือนกับ กลุ่มสีเขียวนะคะ ก็คือต้องฉีดวัคซีนครบโดสตามยี่ห้อที่เขากำหนดนะคะ และต้องฉีดให้ครบโดสนะคะ อย่างน้อย 14 วันก่อนการเดินทางนะคะ ต่อมาเรื่อง requirement นะ ก็ต้องจองโรงแรมชาพลัสนะคะ7คืนนะคะ แล้วก็จองผ่านระบบชบานะคะ ก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่ใน พื้นที่แซนด์บ็อกซ์นะคะ แล้วก็เรื่องของประกันเนาะ ก็อันนี้สำหรับคนไทยก็ไม่ต้องเนาะ ก็ถ้าชาวต่างชาติก็เหมือนกันเนาะ ก็วงเงินคุ้มครองการรักษาโควิดก็ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ส่วนโควิด test เนาะก่อนที่จะเดินทางเข้ามาเนาะเหมือนกลุ่มสีเขียวนะคะ ก็คือผลตรวจ RT-PCR ก่อน ขึ้นเครื่องไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะคะ อันนี้เหมือนกันเนาะ ส่วนโควิด test ที่ไทยอะค่ะ เวลาที่คุณมาถึงที่ไทยแล้วเนาะ สำหรับกลุ่มสีฟ้าค่ะ ก็คือต้องจองตรวจโควิดนะคะ แบบ RT-PCR เนาะ2ครั้งนะคะ ครั้งแรกวันที่มาถึงเนาะ แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็จะเป็นday 6 หรือ day 7 นะคะที่อยู่เนาะ
ก็มีโน้ตตรง sandbox program นิดนึงนะคะ เขาบอกว่าต้องเดินทาง มาถึงท่าอากาศยานนะคะ ตามที่เขากำหนดนะคะ ก็คือจะมีที่ สุวรรณภูมินะคะ ดอนเมืองเชียงใหม่นะคะ ภูเก็ต สมุยนะคะ อู่ตะเภาแล้วก็บุรีรัมย์นะคะ
ต่อมานะคะ กลุ่มสีแดงนะคะสำหรับใครที่ ไม่เข้าเกณฑ์เงื่อนไขเรื่องการฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือถ้าคุณฉีดวัคซีนไม่ครบโดสหรือ ว่ายังไม่รับการฉีดวัคซีนนะคะ คุณก็จะมาตก มาอยู่ในกลุ่มของกลุ่มสีแดงนะคะ ก็คือ เป็นการกักตัวแบบAQ นะคะ เข้ามาได้ทุกประเทศเนาะ แล้วก็ต้องกักตัวอยู่ที่โรงแรมค่ะ เป็นเวลา 10 คืนนะคะ ซึ่งไม่สามารถออกนอกห้องได้เนาะ ถ้ากักตัวแบบ AQ อะค่ะ แล้วก็เรื่องของวัคซีนเนาะก็คือถ้าสำหรับใครที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบโดส หรือว่ายังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเนาะมา requirement จองโรงแรม AQ 10 คืนนะคะ ส่วนประกันเนาะก็คนไทยไม่ต้องใช้เนาะก็ชาวต่างชาติก็ต้องเหมือนเดิมเหมือนกันค่ะ เหมือนหนึ่งกลุ่มสีเขียวกับกลุ่มสีฟ้าเนาะก็วงเงินประกัน 50,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ต่อมา ผลตรวจโควิดก่อนที่จะเดินทางนะคะ ก็คือต้องมีผลตรวจ RT-PCR นะคะ ก่อนขึ้นเครื่อง ไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะคะ อันนี้สำหรับ ชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่ามีคอมเมนต์ตรงข้างล่างว่าโอเคสำหรับคนไทยไม่ต้องใช้นะคะ แต่เขาอาจจะให้ไปถามทางสายการบินว่าจำเป็นต้องใช้หรือไม่ต้องใช้เหมือนเงื่อนไขก่อนหน้านั้นน่ะเนาะ แล้วก็มาผลตรวจโควิดเมื่อมาถึงไทยนะคะ ก็คือคุณก็ต้องจองตรวจโควิด2ครั้งนะเนาะก็คือครั้งแรกคือวันที่คุณมาถึงนะคะ แล้วก็ครั้งที่2ก็คือ day 8 หรือ day 9 ที่อยู่เนาะ
ถ้าเพื่อนๆยังงงนะคะ ยังไม่แน่ใจเนาะว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ ก็ลองเช็คคุณสมบัติตัวเองก่อนเนาะว่าเราฉีดวัคซีนครบตามที่เขากำหนดหรือเปล่านะคะ ถ้าฉีดวัคซีนยังไม่ครบโดสนะคะ หรือยังไม่ได้ฉีดนะคะ ก็จะเข้าอยู่ในกลุ่มสีแดงนะคะ ก็คือต้องกักตัว 10 วัน แต่ถ้าฉีดครบโดสแล้วนะคะ แต่ว่าเดินทางมาจากประเทศต้นทางที่ไม่ใช่อยู่ใน list รายชื่อ 46 ประเทศนะคะ ก็จะเข้าอยู่ในกลุ่มสีฟ้านะคะ ต้องกักตัวในพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ 7 วันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆฉีดวัคซีนครบแล้วและเดินทางจากประเทศต้นทางที่ กำหนดเอาไว้อยู่ใน 46 ประเทศนะคะ เพื่อนๆก็อยู่ในกลุ่มสีเขียวนะคะ ก็คือกักตัว 1 วันนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งกลุ่มนะคะสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาเนาะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมยิบย่อยมากกว่านี้นะคะ สามารถเข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ ที่มีพูดเอาไว้เนาะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะเข้าไปศึกษาข้อมูลนะคะ ในเว็บไซต์สถานทูตไทยประจำประเทศต้นทางที่เพื่อนๆอยู่ด้วยนะคะ มันอาจจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ